กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องค่ะ สำหรับพี่ๆแม่ๆท่านใดนะคะ อยากเข้าบ้านนะคะ อยากได้ขนมไทยนะคะ เพราะว่าน้องสาวโซ่ลงให้ตั้งแต่วันที่ 7 แล้วนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า ในบ้านอาจจะลงพรุ่งนี้เนาะวันที่ออกเลยนะคะ บางทีก็ไม่ลงเนาะหน้าบ้านนะคะ เพราะว่า น้องสาวโซ่ทำหลายอย่างนะคะ ทั้งหุ้นในบ้านเนาะหุ้นเช้าบ่ายเย็นค่ำดึกดื่นตีสี่เลยนะคะ ดาววีเนาะ เยอะนะคะพี่ๆน้องสาวโซ่ก็บางทีถ้าทันก็ลงไม่ทันก็ไม่ลงนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า สำหรับสายวิ่งนะคะ สายวิ่งลาวพัฒนานะคะ ก็จะมี 5 เนาะ มี 9 นะคะ มี 2 มี 4 นะคะ มี 1 นะคะ แล้วก็มี 7 นะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวน้องสาวโซ่นะคะ น้องสาวโซ่ชอบนะคะ ก็จะเป็น 5 นะคะ 5 2 แล้วก็ 9 นะคะ แต่น้องสาวโซ่จะรูดไปตัวเดียวนะคะ ก็จะมี เด่น 5 นะคะ จะมี 50 นะคะ มี 51 นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า 52 ก็มีนะคะ แต่ว่าตัวที่น้องสาวโซ่จับให้จะตัวเลขจะน้อยเนาะ 53 ก็มีนะคะ 54 ก็ยังมีนะคะ รอบนี้มีทุกตัวเลขก็เลยเอาออกมาเขียนทุกตัวเลขนะ พี่ๆแม่ๆจ๋า 54 55 เนาะ 56 ไม่มีนะคะ 56 ไม่มี แต่ก็เอาไปด้วยนะคะ 56 57 ยังมีตัวเดิมนะคะ 58 ก็มีนะคะ 59 ก็มีเห็นไหม มีทุกตัวเลขเลยรอบนี้นะคะสำหรับเม็ดเดียวไม่ได้ตัดอะไรออกเลยนะคะ แต่ว่าตัวเลขที่เด่นเนาะ ตัวเลขที่เด่นน้องสาวโซ่ก็เอามาลงก็เอามาติ๊กให้นะคะก็จะมี5115นะคะ5225นะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า5445นะคะ5995นะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น เดี๋ยวน้องสาวโซ่ดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ25เราเอาแล้วเนาะ25นะคะ53นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋าเดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพาไปดูตัวเจาะกันนะคะ สำหรับตัวเจาะนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋าก็จะมี9มี7มี0มี2มี5แล้วก็มี9นะคะตัวเจาะเพิ่มมา0เนาะ สำหรับเด่นนะคะน้องสาวโซ่ให้เด่น5กับ เด่น2นะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า52นี้ตามได้นะคะ52ตามได้นะคะ สำหรับเด่น5นะคะก็จะมี5115นะคะ5445นะคะ5995นะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า สำหรับเด่น2นะคะก็จะมี2002นะคะ2772นะคะ2992นะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น4114นะคะ7007นะคะ5225นะคะ499 52น้องสาวโซ่เอาแล้วลืมนะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะเป็น97เนาะ9779นะคะ แต่ว่ามีแถมนะมีแถม21นะเผื่อใครชอบตัวแถมบางทีตัวแถมก็มาก็มีนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า แล้วก็จะมี32เนาะตัวแถมนะคะ มี32มี48แต่เขาไม่เด่นนะ บอกไว้เลยนะคะ เขาไม่เด่นเนาะ48นะคะแล้วก็จะเป็น93นะคะ ไม่ต้องตามก็ได้นะคะตัวแถมเนาะ เพราะว่าตัวเด่นนะคะน้องสาวโซ่ให้ไปแล้วสำหรับในบ้านตัวเลขก็จะน้อยนะไม่มีตัวแถมเลยนะเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะคะสำหรับ ในบ้านของน้องสาวโซ่เนาะ ก็อย่าลืมกลับนะ สำหรับกันเบิ้ลนะโอ้โหเบิ้ลไม่มานานเลยทีเดียวนะคะ เบิ้ลไม่มานานเลยนะคะก็มี22นะคะ มี77เนาะ มี99นะคะแล้วก็มี55นะ เบิ้ลนะคะคำนวณไม่ค่อยได้เจอดอกเบิ้ลนะคะแต่บางทีคำนวณไม่เจอเบิ้ลลอยมาก็มีนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า ตัวเลขที่น้องสาวโซ่ชอบเนาะ9559เลยนะคะ4114นะคะ7007นะคะ5445นะคะ2002เนาะอีกคู่หนึ่ง27เอาติ๊กไปเลยนะคะโพดโพบังโมบักแตงนะคะ จดไว้แค่ไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า